ตรงนี้จะเป็นทางสามแยกนะครับ ข้างในโน้นจะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดสด ส่วนด้านนอกนี้จะเป็นตลาดตอนกลางคืน จะมีการค้าขายของกันนะครับ อันนี้เป็นภาพของศูนย์ราชการเนาะ เจดีย์ขาวครับ พามาดูราคาของผักและผลไม้นะครับ อันนี้เป็นผัก โอ้ อันนี้เขาขายยกเป็นถุงนะครับ มันจะเป็นผักกาดขาว เป็นถุง หัวไชเท้า อันนี้เป็นมะเขือครับ อ๋อ ก็จะมีหลายราคาให้ดูครับ
60 กับ 80 กับ 104 340 บาทครับ
ด้านหลังนี้จะเป็นน้ำปิงนะครับ
ชุดเล็ก 200 บาท
แม่ค้าก็จะมีการมาซื้อไปอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ก็จะใส่รถเข้ามา อันนี้จะเป็นที่แม่ค้าเขาซื้อไปขายนะครับ
50 บาท แตงกวา 50 บาทครับ
เดินไปดูด้านหน้าต่อนะครับ เมื่อก่อนจะมีเยอะนะครับ สองข้างทางตรงนี้จะขายเต็มหมดเลย แต่ตอนนี้เหมือนฝั่งนู้นเขาจะไม่ให้ขายแล้ว ก็จะมีขายฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับ อันนี้เป็นถั่วฝักยาว อันนี้กิโลหนึ่งอะครับ ใช่ไหม มัดละกิโล อ๋อ มัดละ 1 กิโล 50 บาท อันนี้จะเป็นพริกหยวกเนาะ เป็นพริกหนุ่ม อันนี้แบบสวยงามหน่อยครับ 30 อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเนาะ อันนี้ก็จะขายปลาทู มีตัวใหญ่ด้วย ขอถ่ายหน่อยนะพี่ ครับ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่ๆ ก็จะขายกันตัวละ 40 บาท ตัวเล็กก็มีครับ อย่างเงี้ย แล้วแต่ชอบบางคนก็ชอบกินตัวเล็กตัวใหญ่ ครับ ขอบคุณนะครับ ครับ เขาจะถ่ายขายกันเป็นแถวยาวสองข้างทางนะครับ อันนี้เป็นกลางคืนนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่า เขาจะขายกันประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มจนถึงตี 4 ตี 5 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักธรรมชาติเนาะ
ครับผม
ขอถ่ายหน่อยนะพี่ ขอถ่ายรูป อันนี้เป็นผักอะไรอะ ทางอีสานมันจะเรียกว่าผักพายเนาะ
ก้านจอง
เออ ผักกันจ้องอะนะ ผมมัดใหญ่นะครับเนี่ย เขาขายเท่าไหร่นะ 10 บาทนี่นะ
มัดละ 20
อ๋อ มัดละ 20 บาท ก็ขายกันไม่แพงนะมีเขียงด้วย เขียงนี่จะเป็นขนาดเป็นตามขนาดของเขา7 นิ้ว8 นิ้ว9 นิ้วเอา ไม้สวยมากเลยครับไม้มะขาม สวยมาก
นี่ ทรงผมมันก็แตกไปครึ่ง
ก็จะมีขายกันตามนี้นะตรงกลางก็จะมีรถวิ่งอยู่นะครับ ต้องคอยดูด้วยด้านหลังอาจจะมีรถ วิ่งเข้ามาได้ ครับเป็นราคาผัก อันนี้ก็ขายเป็นกิโล เป็นมัดเป็นกิโล อันนี้เป็นโหระพา หน่อไม้ เป็นเหมือนหน่อไม้อัดปี๊บแต่เขาอัดใส่ถุงอันนี้เก็บไว้ได้นานนะครับ ถุงหนึ่งก็เป็นกิโลถุงใหญ่ๆอยู่ ดูต่อไปนะครับเดี๋ยวให้สุดเส้นทางนี้ก็จะ อันนี้จะเป็นเห็ดต่างๆ
โอ้ผักหอม100เดียว โอ้ ก็สงสัยเนี่ย
โอ้ถุง1 กิโลนี่ครับเนี่ย ถุงหนึ่งกี่กิโลครับ
6 กิโล
โอ้10 กิโล ถุงหนึ่ง10 กิโลครับถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ใหญ่
นี่ก็เป็นแตงกวานะแม่ค้าน่าจะยังไม่มาเพิ่งมาวางไว้ นะครับขณะเราเดินอย่างนี้รถก็ยังวิ่งอยู่นะครับแต่มันวิ่งทางเดียวนะเป็นวันเวย์ นี่เป็นผักโหระพากะเพรา ขายเป็นกำนะครับ นี่เป็นมะเขือเทศ อันนี้จะมีบางคนเขาก็ซื้อไปกินนะ นี่เป็นข้าวโพดข้าวโพดหวานครับฝักเล็กๆไม่ค่อยใหญ่มาก อันนี้ก็จะขายเป็นถุงเลย ขายยกถุง กะหล่ำปลีหัวเล็ก 30 บาท แตงกวา
พอเป็นตั้งไว้มีไหม
อ๋อ เป็นจิ้งหรีด อยู่ในขวด ฟักทอง ลูกใหญ่ๆ ตะไคร้นะครับ กำหนึ่ง 15 บาท เยอะอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นพริก พริกแดงๆ พริกสุก อันนี้ตัดขั้วออกแล้ว มีแบบตัดขั้วแล้วก็ติดขั้วอยู่ นี่เป็นพริกขี้หนูลูกเล็กๆ อ่ะ น่าจะเผ็ดดี นี่ก็จะเป็นพวกใบเตย หมูขายเป็นกำ กำใหญ่ๆ อันนี้เป็นผักบุ้งครับ ผักบุ้งน้ำ ถุงมะเขือก็ถุงใหญ่ๆ เลย 200 บาท ประมาณ 20 กิโลนะ อันนี้เป็นมะระอะไรนะ ซาโยเต้ นี่กวางตุ้งครับ เป็นมัดละ 100 โอ้โห อันนี้ผักเยอะนะ เยอะมาก แครอท นี่เป็นหัวไชเท้าตัดแต่งเรียบร้อยครับ นี่เขาขายยกถุงนะครับ ผัก 10 กิโล 150 นะครับ มีหลายเจ้านะครับ ให้เลือกเดินเลือกซื้อได้นะครับ